วัสดีทุกท่านนะคะ พบกัน EP นี้เป็น EP สุดท้าย หลังจากที่เรานำข้อมูลออกมาทำ Report เป็น Visualize Report บน Power BI แบบนี้นะคะ ทั้งหมด 4 ปี ปี 2017 ถึงปี 2020 และได้ใช้ Measure ในการคำนวณ Total Unit Sold ขึ้นมาประมาณ 15 ล้านนะคะ 4 ปี คำถามคือว่าถ้ามีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ปีก็คือปี 2021 แบบนี้ เราจะต้องทำ report ใหม่คำนวณใหม่เลยหรือไม่คำตอบคือไม่นะคะ ให้ทุกท่านลองดาวน์โหลดไฟล์ที่ชื่อว่าเซลล์2021 นะคะ ที่แปะไว้ในลิงก์ให้นะ แล้วเอามา วางไว้รวมกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราเปิดไฟล์ที่เป็นไฟล์ต้นฉบับก็คือ Sales Data ที่เราเอาไปทำ report นะคะ เปิดขึ้นมาค่ะ พอเราเปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ ก็ไฟล์เก่าของเราเนี่ย ถ้าเราดูแล้วเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 160,000 กว่า record นะคะ 160,000 กว่า record ที่มีอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็ลองเปิดข้อมูลตัวใหม่ที่เราจะ addition เข้าไปก็คือข้อมูล Sales Transaction ของปี 2021 นะคะ ก็เปิดขึ้นมาเลย พอเปิดไฟล์ขึ้นมาแบบนี้เช็คค่ะ เช็คของนะ ตอนนี้ไฟล์ที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยคอลัมน์เนี่ยเท่ากันนะคะ คอลัมน์เท่ากัน แล้วจำนวน row มีทั้งหมด 100,000 row สำหรับปี 2021 ที่เราต้องการที่จะ addition เข้าไป วิธีการก็บ้านๆเลย คือใช้วิธีการ Copy ข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ของปี 2021 นะคะ Copy ข้อมูลไฟล์ในปี 2021 Ctrl Shift นะคะ ลูกศรไปทางขวา ลูกศรลงครั้งหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็กด Copy กลับมาที่ไฟล์ต้นฉบับแรกของเรานะ แล้วมาคลิกที่ ข้อมูล Record สุดท้าย ของ Sales Data แล้ว step ที่เราคุ้นเคยก็คือการ Copy วางนั่นเองก็วางไฟล์ต่อ จากปี 2017 เมื่อกี้นะคะ คลิก 1 ครั้ง สังเกตไหมวางพอดีกันเลยจำนวนคอลัมน์เท่ากัน record ไม่สนใจจะกี่ record ก็สามารถเอาไปต่อได้ เสร็จแล้วก็ทำการเช็คข้อมูลตอนนี้มีเพิ่มขึ้นมาทั้งหมดเป็น200 260,000 กว่า record แล้วก็ทำการกด save และก็ปิดไฟล์ไป กลับมาที่หน้า Design Report ของเรา ตอนนี้ ทุกอย่างยัง 15 ล้านอยู่นะ Total Unit 15 ล้านมีทั้งหมด 4 ปี ถ้าเราเพิ่ม Record เข้าไปใหม่แล้วเนี่ย เราจะไปที่แท็บ Home และกดที่ปุ่ม ไอคอน Refresh 1 ครั้ง พอเรากด Refresh นะคะ Power BI เขาก็จะพยายามไป Refresh ข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ต้นฉบับของเรา ถ้าเขาพบข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงก็จะทำการอัปเดตให้นะคะ ก็กด Close ไป เช็คค่ะว่าถูกต้องไหม สังเกตไหมคะว่าตอนนี้ Total Unit Sold จาก 15 ล้านเพิ่มเป็น 24 ล้านเรียบร้อยแล้ว และที่ตัวฟิลเตอร์ลองทดสอบดูนะคะ ลองคลิกที่ตัว filter year 1ครั้ง เห็นไหมคะว่าตอนนี้มีข้อมูลของปี 2021 โผล่ขึ้นมาให้เราเลือกทำการฟิลเตอร์ได้แล้ว อันนี้ก็คือเป็น option ที่ชอบมากสำหรับ Power BI เราไม่ต้องไปเสียเวลาในการสร้างหรือคำนวณใหม่นะคะ โอเค หลังจากนั้นก็จะแนะนำอีกฟีเจอร์หนึ่งของตัว Power BI นั่นก็คือฟีเจอร์ในการ เพิ่ม Visualization นะคะจากมาตรฐานจาก standard เดิมที่เขามีมาให้เรานะคะ เดี๋ยวเราลองไปช้อปปิ้งหรือเข้าไป เลือกเอาตัว Visualize ใหม่ๆ ในอินเทอร์เน็ตที่เขาสร้างไว้ให้เราเนี่ยนะคะ มีทั้งฟรีแล้วก็แบบเสียเงินนะคะ โดยไปที่แท็บ Home และมองหาไอคอนที่ชื่อว่า More Visual นะคะ แล้วกด 1 ครั้ง และเลือก From App Store พอเราเลือก From App Store เนี่ยเขาก็จะให้เราทำการ sign in นะคะ โดยเราจะใช้อีเมลที่เราทำการ register ตอนที่เราดาวน์โหลด Power BI มา install ที่เครื่องเรานะคะ แล้วก็กดปุ่ม Connect นะคะ เขาก็จะพาเราไปในการที่จะ ไปช้อปปิ้งนะคะ พาเราไปในการช้อปปิ้ง ซึ่งก็ให้เราดูตรงข้างๆนะคะ ที่กดปุ่ม All นะคะ พอ All ปุ๊บเนี่ย ตัว Visualize เขาก็จะมาโชว์ที่แท็บทางด้านขวามือของเราเยอะแยะมากมายเลยให้เราเลือกนะคะ ว่าเราต้องการหรือว่าชอบแบบไหนนะคะ ต้องศึกษาก่อนว่าแต่ละแบบเนี่ยเขาใช้อย่างไรนะคะแต่ถ้าใครเลื่อนลงมาแล้วขี้เกียจเลื่อนแล้วรู้อยู่แล้วว่าเราจะใช้ Visualize ตัวไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปที่ แท็บที่ชื่อว่า Search นะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะ พิมพ์ชื่อของ Visualize ตัวนั้นได้นะคะ ในตัวอย่างนี้ลองใช้พิมพ์คำว่า en นะคะ เราจะหาน้องปลานะคะ พอเราเจอปุ๊บเนี่ยก็คืออย่างตรงนี้คือเราจะต้องการน้องปลาเอาไปทำเป็นกราฟนะคะ เราก็ไปที่ ตัวปุ่ม add นะคะ เพื่อ add น้องปลาเข้าไปใน report ของเรา เราคลิก 1 ครั้งนะคะ พอเราคลิก 1 ครั้งปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าที่มุมฝั่งขวามือของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ น้องปลาเขาได้มา add เพิ่มอยู่ที่ Visualization ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สีนี้เลย สีส้มๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย การนำไปใช้ทำยังไงนะคะ เราลองคลิกที่ Visualize กราฟที่เป็น Tree Map ดูนะคะ และพอคลิกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ลองไปจิ้มที่น้องปลา1ครั้งนะคะ แล้วสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น พอเราจิ้มไป1ครั้งนะคะ ตอนนี้ Visualize เราเปลี่ยนละ จาก Tree Map ตอนนี้กลายเป็นปลาที่วิ่งไปมา ซึ่งปลาก็คือแทนชื่อของเซลล์ใช่ไหมคะ ตัวเล็กตัวใหญ่นี่ก็คือขายได้มากได้น้อยนะคะ ใครขายได้มากปลาก็จะตัวโต ใครขายได้น้อยปลาตัวแทนเขาก็จะตัวเล็กนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะกลับไปใช้ Visual เดิม ก็แค่คลิกกลับไปที่ Tree Map ที่เดิม เขาก็จะสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือ เบื้องต้น basic นะคะ ในการนำ Visualize จากข้างนอกนำเข้ามาใช้ใน report ของเรา และเอามา Apply ใช้กับตัวกราฟที่อยู่ใน report ของเรา หลังจากเสร็จสิ้นตรงนี้ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ Publish Report เพื่อส่งลิงก์ให้กับคนอื่นเขาเห็น report ของเราด้วยนะคะ ก็ให้เราคลิกที่ Publish เสร็จแล้วเลือกที่ My Workspace นะคะ และกดปุ่ม Select แบบนี้นะคะ คลิกแบบนี้ 1 ครั้งก็จะเป็นการ Publish ตัว report ของเราขึ้นไปไว้บนอินเทอร์เน็ต บน Workspace ของเรานะคะ ถ้าใครมี report ชื่อเดิมอยู่แล้วเขาก็จะถามว่าเราจะ replace ชื่อเดิมไหมนะคะ ถ้าใครอยาก replace ก็กด replace แต่ถ้าเป็น report ครั้งแรกจะไม่ถามนะคะ จะไม่ซ้ำแน่นอน หลังจากนั้นสักครู่หนึ่งนะคะ พอเขา Publish เสร็จเนี่ย ให้เราลอง test ด้วยวิธีการคลิกที่ Get Quick Insight นะคะ เขาก็จะพาเราไปที่ตัว Workspace ของเราของใน Power BI นะ ซึ่งทุกท่านมีอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าลง Power BI นะคะ จะมีตัว Free Workspace ตรงนี้ไว้ให้เราอยู่แล้วนะคะ ก็ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะโผล่แท็บที่อยู่ฝั่งขวามือของเราไอ้ซ้ายมือของเรานะคะ ให้เราดูที่แท็บ Home และมองมาที่ตัว My Workspace คลิกที่ My Workspace 1 ครั้ง ก็จะพาเรามาที่ Content ซึ่งในตัวของแท็บ Content เองเนี่ย ก็จะมีตัวชื่อ Report ที่เราได้สร้างและ Publish ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าใครเพิ่งสร้างก็จะมีแค่อันเดียว ก็ถ้าใครมีเยอะก็จำให้ได้ เสร็จแล้วคลิกที่ชื่อ Report ที่เราต้องการที่จะทำลิงก์ส่งให้คนอื่นนะคะ พอคลิกปุ๊บเนี่ยก็เข้ามาเช็คหน่อยว่า Report ใช่ตัวที่เราต้องการที่จะส่งลิงก์ให้หรือเปล่านะคะ ก็หน้าตาแบบนี้ถ้าใช่แล้วก็ ทำพิธี <laughs> หรือทำวิธีการในการ Copy ลิงก์เพื่อที่จะส่งให้คนอื่นได้ โดยนะคะให้เรามองไปที่มุมบนขวามุมบนของเรา และเราจะเจอไอคอนที่ชื่อว่าแชร์นะคะบนไอคอนที่ชื่อว่าแชร์นะคะให้เราดูคำว่า embed report ค่ะ พอเราคลิกแชร์1ครั้ง คลิกที่ embed report 1ครั้ง และก็คลิกที่ publish to web นะคะ ตามนี้เลยแชร์ embed report publish to web คลิก ตาม step นี้เลยค่ะ พอเราคลิกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เขาก็จะพาเราไป get เอาลิงก์นะคะ get เอาลิงก์ที่โชว์อยู่เหลืองๆตรงนี้นะคะ ซึ่งลิงก์เนี้ยเราสามารถที่จะแชร์ให้คนอื่นได้ โดยส่งผ่าน message หรือส่งผ่านอีเมลก็ได้นะคะ ก็คลิก copy 1 ครั้งนะคะ copy 1 ครั้งทดสอบ โดยการเอาลิงก์ที่ copy เปิดที่เบราว์เซอร์ใหม่ และวางลิงก์นั้นลงไปกด enter 1 ครั้งค่ะ พอเรากด enter เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย Power BI เขาก็จะทำการโหลดเอาข้อมูล report ที่เราได้ทำไว้บน Workspace เนี่ยออกมาโชว์บนเบราว์เซอร์ในอินเทอร์เน็ตได้แล้วเรียบร้อย นี่คือขั้นตอน basic ในการสร้างตัว Power BI ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับ EP นี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใน EP หน้าซึ่งจะเป็นเรื่องที่ advance ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากค่ะ